ผู้รู้ว่าเมียวะ นี่บังเอียดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะมันดูยากนะปลานี้ บังเอียดไม่ค่อย เก่งและเชี่ยวชาญนักเท่าไหร่ เหมือนที่น้องคนหนึ่งเม้นมา สนุกดีเห็นว่าแต่ว่าไม่รู้เรื่องปลาเท่าไหร่ ใช่บังเอียดไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ โอ้โหทุกคน
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัด ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูและอย่าลืมฝากกด subscribe บังเอียดด้วย และก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาตั้งนานตั้งแรกๆและก็ถึงตอนนี้ ใครที่เข้ามาช่องบังเอียดแล้วอย่าลืมกติกากดไลค์ สำหรับคลิปนี้บังเอียดได้กลับมาที่เดิมทุกคนจำกันได้ใช่ไหม ตรงนี้เป็นแหล่งปลากัดหม้อจริงทุกคนอันนี้หม้อจริงเห็นเขาว่าหม้อบังเอียดก็ว่าหม้อไม่ใช่กระทะแน่นอน ฉะนั้น EP ที่แล้วที่บังเอียดจับไปได้แค่ตัวสองตัว และก็บังเอียดทิ้งไว้เป็นระยะเวลานาน10 ปี และบังเอียดก็เราจะมาลองมาจับใหม่ว่ามันจะได้สักกี่ตัวฉะนั้นคลิปนี้เมื่อพร้อมกันแล้วก็จะไม่พูดมากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วมารับชมเลยขึ้นหัวเลยทุกคนมา เพราะว่า นานแล้วไม่มานะแหล่งนี้ทุกคนนี่ บังเอียดจะใช้แซะในตำนานนี่ แซะในตำนาน เฉพาะแซะพอนะ ตั้งไว้เฉยๆแบบนี้ก็ได้ ตั้งแซะไว้แล้วก็ชี้ อ๋อเห็นแล้วไหมทุกคนชี้อะไรไม่รู้โอเคไม่เกี่ยวขึ้นหัวเลย นี่นะมิม แล้วมันจะชี้ทำไมชี้เลย ชี้เพื่อเลยไม่รู้เหมือนกัน โอเคพร้อมแล้วนะทุกคน ใส่น้ำก่อนแหละขั้นแรกกันของเมียนั้น น้องก็จะจำกันได้เสมอว่าเมียต้องใส่น้ำก่อน ปลาได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าใส่น้ำก่อนแล้ว นี่ทุกคนไป ลุยกันเลย ปาบก็ไม่เจอ แต่ว่าตรงนี้ที่เมียได้ประจำนะ ตรงนี้ที่น่าจะเป็นที่ประจำมังเห็นนะ เดทุกคนตรงนี้ที่ประจำ นี่ทุกคน ที่ประจำมังเห็นนะทุกคนนี่ ทุกคน นี่คือที่ประจำมังเห็นนะ มังเห็น ก็ไม่ได้นะที่ประจำมังเห็น อ๋อไม่ได้จริงให้เจอ เรียบร้อยที่ประจำมังเหียดไม่ได้พร ที่ประจำหรือว่าซาน โอ้โหได้ลูกมัน ไม่เป็นไรบังเหียดตั้งอนุไว้แล้ววันนั้น เดี๋ยวเราไปแล้วอันนั้นก็พอ ไม่ได้ ได้นะตัวเล็กไม่เอานะทุกคน เราจะเอาตัวใหญ่ ไม่ได้ มาทุกคนเรามาดูที่มันเห็นตั้งไว้วันนั้นจำได้ไหมวะ อยู่ไหนวะ อ้าวศูนย์ อ้าวศูนย์จริง ไม่เป็นไร ตามใจไม่เอาก็ได้วะ ปล่อยช้อนข้างนอกเลย ข้างในนี้ไม่ได้สักทีไอ้ที่โล อะไรไม่รู้ ไม่ได้ มาผักบุ้งก็ไม่เก็บมา เอาเลยทุกคน เอาตรงนี้ดีกว่า ยังไงมิม นั่นเห็นไหมทุกคน เห็นว่าปิงน่าจะขอบบังเห็นแล้ว นั่นทุกคน เห็นดุกดิกดุกดิกอยู่ข้างในเปลือก อ่านทุกคนไม่เจอ อ่านทุกคนไม่เจอได้เลย บังเหียดมาผิดที่ผิดวันหรือเปล่าหรือว่าเคยมาแล้วไหม เห็นรอย ต้องรอยการช้อนมั่งกันนะ ได้ตัวเมียนะ นี่เห็นทุกคนมีร่องรอยนะ แต่บังเหียดไม่แน่ใจว่านานแล้วไหม นี่ทุกคน ร่องรอยของการช้อนนะ ไม่เจอ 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 อ่ะยำ ไม่เจอ ไม่เจอ อ๋อไม่เจอเลยทุกคน อ่ะ ตรงนี้เหลากันนั้น เมื่อกี้ตรงนู้นไม่เจอเลย ตรงนี้ก็น่าจะเจอบ้างนะ ไม่น่าจะเงียบเหมือนตรงนู้นนะทุกคน ยังเงียบอยู่ ได้แล้วทุกคนไม่เงียบจริง เป็นน่าจะเป็นตัวเมียนะทุกคนตัวแรกของเราวันนี้ ใส่ถุงก่อน ได้เมียก็น่าจะได้ผู้ น่าจะเป็น ผู้หรือว่าเมียวะ นี่มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะมันดูยากนะปลานี้ มันไม่ค่อย เก่งและเชี่ยวชาญนักเท่าไหร่ เหมือนที่น้องคนหนึ่งเม้นมา สนุกดีเห็นว่าแต่ว่าไม่รู้เรื่องปลาเท่าไหร่ ใช่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ โอ้โหทุกคน นี่ มาเป็นคู่เลยทุกคนมองไหมแบบนี้ นี่ทุกคน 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 มองไหมทุกคนแบบนี้ นี่ทุกคนนี่ นี่ทุกคนโอ้โห ใส่ถุงเลย โลบบัด นี่หม้อไม้ หม้อไม้ทุกคน โอ้โห โรยบังเอียด ทุกคนมองไหมวันนี้ ไปต่อเลยทุกคนโล อร่อยนี่ ผ่านก็แล้วเลยบังเอียด เราได้แล้วทุกคนเห็นไหมตัวเรา อันนี้แม่พันธุ์มันนะ นี่แม่พันธุ์มันอ่ะตรงนี้กันได้เจอ ตรงนี้กันได้เห็นไหม โรยแรงเอฟซีสวยหน่อย สวยจริงสวยจริง ใช้ได้ใช้ได้ตรงนี้ใช้ได้ ไม่มานานแล้วนะทุกคน น่าจะเจอมั่งเนี่ยใช่ ป้าบเขาให้เลยเมื่อกี้นะ อะไรวะ หญ้ามันรกนะแต่ว่านะ ได้ลาวทุกคนตัวเมีย นี่ทุกคนตัวเมีย FC อะไรนี่ เฮ้ยรองเท้า โอ้โหสวยนะทุกคน ไปต่อเลยทุกคน โอ้โหหญ้ารก หญ้ารกหญ้ารก แต่มีลุ้นนะทุกคน เพราะว่า โอ้โหกบ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่น่าจะได้ มือแหกหมดแล้วทุกคน มือแหกหมดแล้วบังเอียด ไม่ได้นะ รวยแรงทุกคนเวลาได้กัน ออกมานี่แบบ สวยแรงเลย ไปต่อ เมื่อกี้ได้ยังไงวะ ได้ทุบตับทุบตับเลย เห็นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เงียบเลยหลายสิ เงียบกิ๊บ หน่อยบันปือแล้ว เห็นนิดเดียวได้นี่เงียบกิ๊บไปหลายสิ ปันหน่อยนี่ มันเป็นปันไหนทีนี่โอ้โหสิ ได้มาแล้วตัวหนึ่งเห็นไหม อัลฮัมดุลิลละ หม้อไหม FC หม้อไหม โอ้ตัวนี้ โอ้อัลฮัมดุลิลละ มึงมาดไม่มามึงมาด ปลาทั้งพี่ แต่บังหมาดว่าบ้านบังหมาดเยอะแล้ว ตัวเมียไม่เอานะเล็กเอง บังหมัด ไม่มีใครมาช้อนนานแล้ว ปลาทั้งเพลงมา อันน่ะบังหมัดเลยก็เลย อันน่ะบังหมัด เลยก็เลยปลาทั้งเพไหม บังหมัดเห็นไหม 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 เงียบกริบบังหมัด โอ้โห เจ็บมือ FC เงียบกริบเลยทีนั้น พูดไม่ตั้งได้ขาดคำ หมดแล้วเราอ่ะ จริงกันแหละ หมดแล้วจริง เราว่านะ ก็ได้อยู่นะเมื่อกี้ FC ปลาบปลาบปลาบเลย เห็นเงียบแล้วนี่ เงียบกริบ ไม่เป็นไร FC นี่ได้มาแล้วนี่ โอ้โห ตัวถึกเพ FC ตัวถึกเพ ไม่มีแล้วนะ หน้าตรงนี้ ตรงนี้เลยนะ นี่มาตรงนี้แหละ FC ถึงจะมีคน เราคนมาช้อนแล้วก็เปิดแหละ มา เรามาช้อนตรงนี้เลย โอ้ ตรงนี้ช้อนยาก มันลึก ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เจอไว้ตรงนี้ FC สู้ตรงนู้นไม่ได้ ใช่ สู้ตรงนู้นไม่ได้จริงๆ ตรงนู้นเจอเลยดู ที่จริงมันน่ามีนะตรงนี้นะ เพราะถ้าไม่มีใครมาช้อนทีนี้น่ามีนะ FC นั่นไงได้ตัวเมียไม่เอานะ เล็กนะ โอ้โห ไม่เจอนะ น่าจะเจอผู้ตัวสวยๆ สักตัวนะ มันนั่น เมียใช้ได้ สวยตัวนี้ เอาก่อน ใช้ได้ FC ใช้ได้ ใช้ได้เลย FC โอ้โห ตัวเล็ก ต้องการตัวใหญ่ๆอะทุกคน ไม่เจอ ไม่เจอ โอ้ ไม่เจอจริง FC ตรงนี้ สู้แถวนี้ไม่ได้ เมื่อกี้แถวนี้แหละ ที่ว่าได้เยอะอัน เออ ใช่ไหม แถวนี้ไหม โอ้ ไม่ได้แล้วกัน โอ้ สเปลว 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 เจอแล้ว เจอแล้ว เอ้ย เจ็บเบ็ดหัวหมด หมดแล้ว หมดแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ไงก็ได้พอมาสมควรแล้ว ใช้ได้ ถือว่าโอเค แต่น้องๆ ดูก่อน ผ่านอยู่นะ ใช้ได้เลยแหละ ป่าซังนะทุกคน ป่าซัง <coughs> นี่ทุกคน ป่าซัง สวยมาก นี่ โอเค สวย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทุกคนชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืม Subscribe แล้วพบบังเอียดเซียนปลากัดได้ใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย